ยามเมื่อยั่วละหยาดหง่ายให้นางลำดูดี อย่าได้ตึงตังปบ ย่างไปดูหาย อย่าได้แข้งแข้งเผินเฟื่อนหัวพ่อแม่คำเอ๋ยอันว่าข้องหมู่นี้เว้นแท้บาปมีพอแล้ว สุภาษิต ข้อนี้ เตือนแม่หญิงและผู้ชายไว้ว่า เวลาย่างหย่ายไปมาบ่ว่าสิอยู่ในเรือนซานของตนหรือไปในสถานที่อื่นๆก็ตาม อย่าได้ฮ้อนฮนฟ้าวฟั่งกาลกกาลน ปรับเหนือปบใต้อันนั้น ตำอันนั้นซูนอันนี้ จะต้องมีสติระวังตัวให้มันดี มีมารยาทระมัดระวังรอบคอบ ต้องสังเกตเบิ่งสถานที่และสิ่งของสิ่งแวดล้อมอ้อมข้างให้คักแน่ อีกอันหนึ่ง อย่าย่างแฮง แบบเอาส้นน่องเหน็กลงใส่พื้นเรือนดังตึงตึงตึงต่างต่างสนั่น สะเนือนฮอดหูฮอดหัวพ่อแม่ หรือเฒ่าแก่ป้าลุง คนโบราณเพิ่นกล่าวว่า ลักษณะอาการ จั่งซั้นย่างดังย่างแฮงดังยกมานี่ เป็นวาดย่างที่บ่ดี บ่ควรเฮียนเอาเป็นแบบอย่าง เพราะมันแสดงถึงนิสัยแข็งกระด้างหน้าดื้อเว้ายากสอนยากและโมโหโทโสซึ่งไผๆก็บ่ปรารถนาสิพบสิพ้อ มารยาทวาดเว้าจาม่วน ศรีสงวน